เคยทำสถิติไหมเก็บเหรียญได้กี่บาท โอ้ยบ่แม่นดอก
จะเป็นน้ำดื่ม ที่ในงานศพในงานฌาปนกิจของคุณจะเดินทางกลับบ้านก็ขอให้ท่านเดินทางโดยกลับบ้านด้วยสวัสดิภาพที่มาร่วมงานนี้ท่านเจ้าภาพก็
รับกระเดือ
ปกติแล้วท่านก็ กำลังเสียใจอยู่กำลัง
หน่วยความพร้อมเก็บกัลปพฤกษ์ นะพร้อมแล้วพร้อมแล้ว คาดหวังว่าจะได้เยอะที่สุดนี่ มีฮอดถุงป๊าดมีฮอดถุง มีฮอดถุงใส่กัลปพฤกษ์
ถุงถุงมัดเยอะแยะนะ เหรียญเยอะแยะนะ
มันต้องเก็บค่าตรงแล้วเนี่ย
ตอนตอนบวชไม่ได้อะไรเลย เพราะเขาไม่ให้เก็บ
ตอนไหนนะ
ตอนที่ผมบวชครั้งที่แล้ว เขาไม่ได้เขาไม่ให้เก็บ
โอ้ เออถ้า เออถ้าผมบวชผมจะผมจะมาวิ่งแข่งเขาได้ไง ผมเป็นเณรน้อย
เขาเขาโยนมาตรงเนี้ย
อืมผมเป็นเณรน้อย
ตาตาคน ตาคนคนที่เป็นคนพูดอ่ะเขาไม่ให้ผมเก็บ
เคยได้เยอะสูงสุดเท่าไหร่เนี่ย เด็กน้อยมาเตรียมเก็บกัลปพฤกษ์ บอกว่าสิเอาแซมประจำมื้อนี้
เก็บอยู่กีฬาประจำปี กีฬาประจำ
เขาเขาคือบอกว่า ไปเด้อ สู่สุคติเด้อในเดชเอ้ย
ครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับเด้อคนหนุ่มคนแหน่นเฮานะครับ อ่าซอยกันเก็บของ หลังจากเก็บกระพึกแล้วก็ซอยกันเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้นะเด้อ ครับเก็บกระพึกซะก่อน ครับขอขอขอเฮียขอแห้งคนหนุ่มคนแหน่นเลยนะครับเด้อครับ ถ้าลูกหลานเยาวชนน้องน้ำมันนั่นแหละครับครับ